สวัสดีค่ะพลอย หอวังนะคะ วันนี้พลอยอยู่ที่ The Mall Life Store บางกะปิซึ่งจริงๆแล้วพลอยเคยมาที่นี่แล้ว แต่เป็นเวอร์ชั่นเก่าค่ะ ซึ่งตอนนี้เขา renovate ใหม่มาก ก็ขอเดินเข้าไปดูหน่อยนะคะ ว่าความชิคความเก๋ความ renovate เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ ไป เฮ้ยเขา renovate ใหม่หมดเลยทุกคน และมีร้านใหม่ๆ เข้ามาเยอะมาก ร้านชิคๆคาเฟ่เก๋ๆ คือตรงนี้ต้องมาเลยนะคะ แต่วันนี้ที่พลอยมานะคะพลอยมาถ่ายรายการชื่อ The Style ID ค่ะ ซึ่งเป็นรายการที่เกี่ยวกับแฟชั่นนะคะ ไม่ได้พูดถึงแค่แฟชั่นอย่างเดียวนะคะ มีการเปลี่ยนลุคให้ดูกันด้วยนะคะ แล้วก็อัปเดตเทรนด์กันแบบแฟชั่นเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งแรกที่พลอยอยากจะไป ได้ข่าวว่ามูจิสาขานี้มีคาเฟ่เราไปดูดีกว่านะคะว่าเป็นยังไง ไปค่ะ จะบอกว่าร้านนี้คือใหญ่มาก มีของเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าผู้ใหญ่เสื้อผ้าเด็กของแต่งบ้าน อุปกรณ์ ขนม มีทุกอย่างอะทุกคน แล้วมันช้อปปิ้งได้มันมาก ๆ เลยนะคะหนึ่งชั่วโมงไม่น่าพอนะสำหรับมูจิสาขานี้นะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีเลย แล้วก็แบบเงียบๆ สายกาแฟพลอยขอแนะนำที่นี่นะคะมูจิ ไหน ๆ มาที่นี่แล้วนะคะ เราจะมาเดินเล่นสวย ๆ อย่างเดียวมันไม่ได้ค่ะ ทีมงานเขาท้ากับระบบค่ะ เขาก็เลยบอกว่าขอมี mission หน่อยนะคะ ชื่อว่า mission จุ่มก่อนแต่งค่ะ นี่ค่ะ กล่องนี้ค่ะ มี secret ปะคะเนี่ย แต่วันนี้มี สี่ mission นะคะ แต่ตอนนี้ให้เลือกแค่หนึ่งกล่อง แล้วเปิดออกมาดูนะคะว่าจะเป็นอะไร และจะต้องแต่งตัวตามนั้น ได้อ่ะหนึ่งสองสามไป โอ้เป็นลุค all day to night โหง่ายมากค่ะ all day to night ใส่ชุดเดียวได้ไปถึงตอนกลางคืน สบาย โอ้ยฝาแฝดถ้าใครชอบลุคนี้ของพลอยนะคะ อย่าลืมแวะมาที่ยูนิโคนะคะ มีทั้งลุคของพลอยเลยค่ะ ออกไปแบบสไตล์พลอยได้เลยค่ะ สำหรับพลอยนะคะพลอยเลือก all day to night ร้านนี้เลยค่ะ ร้าน Yaspal ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุคตอน day หรือว่าจะเป็นลุคตอน night ได้ทั้งคู่เลยค่ะ ลุค all day to night หรอ ก็จะเป็นชุดที่สามารถใส่ตั้งแต่กลางวันจนถึงตอนกลางคืนเป็นลุคเดียวกัน อาจจะแบบว่ามีการปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ เอาอะไรเข้าเอาอะไรออกนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าเป็นลุคที่สามารถใส่ได้ทั้งวันเลยค่ะ คิดว่าอันนี้เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่านี่โอ้ได้สุดๆเลยเพราะอะไรรู้ป่ะคุณนี่เอาให้ดูถอดได้ค่ะ เอาปกออกได้ค่ะ ตอนกลางวันก็เป็นแบบนี้ตอนกลางคืนใส่ปกเพิ่ม สุดยอดค่ะ เดี๋ยวเราจะไปร้านลินอาราวด้วยดีกว่าค่ะ เพราะว่าลินอาราวจะเป็นอีกร้านหนึ่งของเครือเดียวกันนะคะ ก็จะมีความน่ารักเก๋ๆคนละแบบกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ เราถึงแล้วค่ะร้านลินาลาวอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะก็จะเป็นร้านแบบว่าอะไรที่แบบน่ารักแต่ว่ามีความเรียบโก้ขึ้นมาด้วยนะคะซึ่งตรงเนี้ยตรงจริตดิฉันมากชอบมากๆไปลูกดูอะไรต่อดีลูกเมื่อกี้นี้เราได้เสื้อเชิ้ตจากยาสปาวมาแล้วนะคะเดี๋ยวพลอยมาหา layer ที่มันคู่กับตัวนั้นดีกว่านะคะได้แล้วค่ะสองตัวนี้ค่ะใส่เป็น layer คู่กันน่าจะมีความเป็น all day tonight ได้อยู่ค่ะสำหรับใครที่ชอบเสื้อผ้าน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะแวะมาที่นี่ได้ตลอดเลยนะคะที่ร้านรินอลาวค่ะเพราะว่าเขาเปลี่ยนตลอดและอัปเดตอยู่ทุก week เลยนะคะเข้ามาไม่มีทางซ้ำแน่นอนค่ะเมื่อกี้นี้พลอยได้ทั้งเสื้อแล้วได้ทั้งสูทแล้วได้ทั้งกระโปรงแล้วขาดแค่รองเท้ากับกระเป๋าค่ะเดี๋ยวไปหากันดีกว่านะคะว่าจะได้จากร้านไหนนี่ร้านข้างๆร้านลินค่ะร้านลินเนี่ยนะคะก็จะเป็นร้านที่มีอ c เซสซอรีแน่นอยู่ทั้งกระเป๋ารองเท้านะคะมีหมดเลยใครที่ชอบเสื้อผ้าสไตล์หรูหราก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะซึ่งในร้านนี้พลอยจะมาตามหารองเท้ากับกระเป๋าค่ะซึ่งหันไปก็คือเจอเลยใจง่ายเวอร์อะสีแดงค่ะใจอะไม่อยากหยิบอันนั้นมองหลายทีละมันเรียกหยิบแล้วกันท้าทายค่ะท้าทายกับระบบเออมันก็เก๋ดีทั้งเงินทองมันอยู่ด้วยกันได้เราได้ทั้งหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไป match กันนะคะว่าออกมาจะเป็นยังไงโอเคเรามา fit check กันดีกว่านะคะเสื้อนะคะจาก Lin Around นะคะกระโปรงจาก Lin Around เสื้อข้างในนะคะจาก Yaspal รองเท้านะคะจากลินค่ะกระเป๋าจากลินค่ะเย้เป็นไงคะลุค all day tonight คิดว่าน่าจะ work นะคะถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากจะแต่งตัวสไตล์นี้นะคะแนะนำให้ไปร้านที่พลอยไปมาเมื่อกี้ได้เลยนะคะเขาท้าระบบอีกแล้วนะคะเขาก็จะให้พลอยนะคะได้จุ่มก่อนแต่งอีกรอบหนึ่งค่ะมาดูซิว่าเป็นอะไรบ้างตรงนี้แล้วกันโหลุคคอนเสิร์ตค่ะง่ายเลยมาแล้วมาแล้วปกติชอบฟังแนวไหนหรออุ้ยฟังหลายแบบมากเลยอ่ะตอนนี้ชอบฟัง nu disco แล้วก็ชอบฟัง อาร์ แอนด์ บี ฮิปฮอปร็อกได้หมดเลยค่ะคอนเสิร์ตล่าสุดที่ไปมาเหรอคะไป Basic Tour ค่ะของทีแมนดาวทีแมนดาวสำหรับใครที่แบบว่าเออพยายามคิดอยู่ว่าเอ๊จะแต่งตัวยังไงสำหรับลุคคอนเสิร์ตนะคะพลอยเลือกร้านนี้เลยค่ะ Gentle Woman ค่ะจะเป็นร้านที่แบบว่าเป็นแฟชั่น street ลุยๆได้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีหลายรูปแบบค่ะเป็นอีกหนึ่งร้านที่เลือกไว้เลยค่ะคอนเสิร์ตจัดเต็มไหมหรอก็แล้วแต่ styling ของตัวศิลปินนั้นๆอะไรเงี้ยหรือ festival นั้นๆลุคอันนี้ก็สนุกดีพลอยเลือกกางเกงตัวนี้นะคะนี่เพราะว่ามันแบบมีความเล่นกับแสงได้วิบวับขอไปเปลี่ยนลุคนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปหาของเพิ่มเรามาดูรองเท้า sneaker กันค่ะ Foot Locker ไปไปไป สาขานี้ใหญ่มากนะคะทุกคน แล้วก็มีหลายแบบหลายสไตล์มากๆ หลายยี่ห้อด้วย และที่สำคัญของที่นี่นะคะ ก็จะมีพวก Exclusive ด้วยนะคะ เฉพาะสำหรับ Foot Locker เท่านั้นเลยนะคะ เหมือนผีเสื้อเลยปะ สุดยอดอะสำหรับลุคคอนเสิร์ต ขอ add หมวกเข้าไปเพิ่มดีกว่าเพื่อความเยอะ อันนี้แล้วกันค่ะสีขาวง่ายๆ ทุกคนรู้ไหมคะว่า item ลับขาดไม่ได้เลยสำหรับการไปคอนเสิร์ตคืออะไร แว่นตาค่ะ เพราะว่าแสงคอนเสิร์ตคือแรงเกินบางทีมันแบบอู้ตายละ ทิ่มตาค่ะ ใส่แว่นค่ะช่วยได้ อันนี้เป็น item ลับค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะ อยากได้อ่ะ โอเค เรามาเลือกแว่นกันดีกว่าค่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นคนหน้ารูปไข่แบบพลอยนะคะ โชคดีค่ะ คุณใส่ได้หลายแบบค่ะถ้าให้เลือกนะคะ ตัวพลอยเองพลอยเป็นคนชอบใส่แว่น cat eye ค่ะ cat eye น่าจะเป็นสไตล์น้องแมวแมวอะไรที่มันมีพุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้หน้าแบบว่าดูเหี่ยวขึ้นดูยาวขึ้น คิดว่าอยากจะได้สีดำๆว้าย อันนี้แล้วกัน เรามา fit check กันดีกว่านะคะ ชุดจาก Gentle Woman กระเป๋าและรองเท้าจาก Steve Madden แล้วก็หมวกนะคะจาก Foot Locker ค่ะ แว่นจาก Better Vision ค่ะ อีอีแต่ว่า mission ยังไม่หมดค่ะพลอยขอจะไปเล่น mission ต่อนะคะ ไปหนึ่งสองสามลุคคาเฟ่โอ้โห สาวไทยชอบสุดๆ แน่นอน โจทย์คาเฟ่ถือว่าเป็นโจทย์ที่ง่ายมากๆสำหรับพลอยนะ เพราะพลอยเป็นแฟนคลับกับการไปคาเฟ่อยู่แล้ว ครั้งนี้อยากจะแต่งตัวให้มันดูชิคขึ้น เราจะเลือกร้านนี้เลยค่ะโคเมโลค่ะ มีของหลายแบบมากเสื้อผ้าหลายสไตล์ด้วยนะคะ ใครอยากได้กางเกงยีน ถ้าเป็นผู้ชายหรือว่าสาวอวบสายแฟร์ที่นี่ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีไซส์ถึง เอ็กซ์ แอล เลยนะคะ อุ้ยตายแล้วพอมันเป็นเส้นตรงๆแบบนี้คุณเชื่อป่ะ มันทำให้เราดูตัวสูง รับประกันดูผอมแน่นอน เอาตัวนี้ค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราขาดรองเท้าไม่ได้ เพราะเราต้องมี total look เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเลือกร้านนี้เลยค่ะ Charles and Keith นะคะ ก็มีรองเท้าให้เลือกเยอะมาก แล้วก็หลายรูปแบบด้วยนะคะเตะตาอยู่อันเนี้ย อันนี้อ่ะ อีกอันนึง ตายแล้วคุณค่ะ สี่แบบ เอาไงดีอ่ะ เรามาห้างเราต้องลูกคุณดีครับ เนาะเลือกอันนี้ค่ะ อ๋อ เรามีอีกอย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลย คือแว่นตาเพื่อความเก๋ ไง ได้ปะ ได้ ทุกคนพยักหน้าถือว่าโอเค โอเค อีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่พลอยชอบมากๆนะคะ นอกจากจะมีเสื้อผ้าแล้วนะคะ ยังมีของที่เป็น accessory เด่นๆด้วยนะคะ จะเป็นเครื่องประดับหรือจะเป็นรองเท้ากระเป๋าคือมีหมดสำหรับพลอยเพราะว่า accessory ของทาง Mango เนี่ยใช้ได้เลยค่ะ เอาสร้อยละกันสำหรับลุคนี้อ๋อต้องหูด้วย นี่ match กันสีทองไปเลย แล้วก็ใบนี้ ชึบ ไป เอาล่ะ เรามา fit check กันดีกว่านะคะ ชุดของ Pomelo รองเท้ากับแว่นของ Charles and Keith กระเป๋าของ Mango accessory ของ Mango ค่ะ นี่ เป็นไงบ้างคะกับลุคนี้ง่ายแสนง่ายมากเลยค่ะอ่ะ มา mission สุดท้าย ขอเลยค่ะกล่อง จุ่มก่อนแต่งมา เฮ้ย จะได้เจอ secret ไหม secret เห็นไหมล่ะ บอกแล้ว ไม่ได้ match ให้ผู้หญิงแต่ต้อง match ให้ผู้ชายด้วยเหรอ บ้า ไม่ได้อยู่ในสคริปต์ใช่ไหม แสดงว่า secret คือแต่งชุดเดทเหรอ โอเค secret แล้วของจริง โอเค เราก็ต้องเลือกเสื้อผ้าที่มันดูแบบว่าทั้งหญิงทั้งชายได้ใส่คู่กันได้ สนุกสนุกมันๆ ก็แนะนำที่นี่นะคะร้าน Dickies ค่ะ เป็นร้านแบบ workwear นะคะ สามารถใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเลย ใส่แบ่งกันก็ได้นะคะ เทคนิคคือเราอยากได้แต่บอกว่าเฮ้ยมันเหมาะกับเธอ ซื้อเลยเธอ ให้มันซื้อแล้วเราใส่คู่กับมันแบ่งมัน ไม่ใช่เงินเราเงินมันจบคิดว่าจะมาตรง Pandora ตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็น accessory คู่ ซึ่งถ้ามันเป็น accessory คู่อ่ะ มันน่าจะง่ายสำหรับการเลือกค่ะ ไป เพราะฉะนั้นเข้าไปดีกว่าค่ะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เขามากันเป็นคู่อะค่ะ
ค่ะ
เขาจะ match กันยังไงคะ
อ่าจริงๆแล้วอะค่ะสามารถ match กันตามเรื่องราวของทั้งคู่ได้เลย
แล้วแต่เราจะเลือกตัว accessory ข้างในตัวเขาเรียกว่าตัว charm ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ข้างในว่าเราจะเลือกเป็นแบบไหน อุ้ยตายแล้วชีมีเรื่องราวอ่ะ เฮ้ยเธอฉันให้เธอนะ <laughs> จับมือกัน ใครที่แบบว่าอยากจะแบบให้ผู้ชายแต่งตัวคู่กันกับเรา แนะนำ accessory นะคะจาก Pandora ค่ะ มันก็จะเป็น memory ที่ใส่คู่กันได้ค่ะ น่ารัก โอเค จะบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ร้าน Urban Revival ค่ะ จะบอกว่าร้านนี้นะคะ ก็คือรับจบปิดจ็อบค่ะ เพราะมีทั้งของผู้หญิงและมีของผู้ชายด้วยนะคะ เป็นแบบเสื้อผ้าแบบ street style เป็นเสื้อผ้าที่แบบ now มากๆนะคะ สีของที่ร้านคือเลิศมาก เพราะว่ามันสีที่ผู้ชายใส่แล้วดูผู้ดีผู้ดี ชอบผู้ชายแบบไหนเหรอคะ เอาเป็นแบบฝันๆเลยนะ เราชอบคนตัวสูง ขาว skinhead และมีซิกแพค สำหรับวันนี้แล้วกันเนาะดูอาจจะ relax relax และกล้าที่จะแบบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ไหมต้องเลือกเสื้อผ้าผู้หญิงบ้างนะคะ อุ้ยท็อปสีชมพูค่ะ นี่ จัดไปค่ะ เวลาไปเดทเตรียมตัวยังไงบ้างคะทำใจทำตัวให้สวยที่สุด ให้เขารู้สึกว่าเราเฮ้ยน่ารักตัวเล็ก ฉันเห็นรองเท้าที่ใช่ละ คิดว่าลุคนี้ดูเป็นสไตล์คาวบอยคาวบอยนิดๆป่ะเพราะด้วยรองเท้าป่ะ ฉันไม่รู้ว่าเดทฉันน่ะจะชอบอะไรแบบนี้ไหม แต่ฉันชอบ จบเนาะ ฉันว่ามีเสื้อคาร์ดิแกนเอาไว้เป็น feel แบบ first date มีความแบบ อุ้ยหนาวจังเลยค่ะ อย่างงี้ดูเรียบร้อย เออเออเออเดี๋ยวไปลองแล้วนะคะ เปิดตัวแฟนใหม่พี่ดาราค่ะ ตรงสเปคเป๊ะ ผิวขาว หัว skinhead มีซิกแพคตัวสูงใช่เลยค่ะ ซิกแพค skinhead ผิวขาว ตัวสูงค่ะ ร้อยเก้าสิบ แฟนหนูเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับ สี่ สไตล์กับ ห้า ลุคในวันนี้นะคะ ลุคสุดท้ายคือ สอง ลุคไปเลยค่ะ ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ ชอบอันไหนลองคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ ใครที่แบบว่าชอบการ mix and match แบบพลอยในวันนี้นะคะ ขอแนะนำเลยนะคะที่ The Mall Life Store บางกะปิค่ะ เพราะว่ามาที่นี่ปุ๊บ ครบจบหมดเลยค่ะสำหรับคนที่มาช็อปร้านที่อยู่ในศูนย์การค้านะคะ ทุก ยี่สิบห้า บาทได้ หนึ่ง M point นะคะ เพียงแค่เอาบิลใบเสร็จนะคะ ไปสแกนที่ ไลน์ Official นะคะของ The Mall Group ก็ได้ไปเลยค่ะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะพลอยมีโปรโมชั่นดีๆค่ะ แจกไปเลย ห้าร้อย บาทค่ะ สิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะคะ ยังไงก็ติดตามตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ mission ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะคะสำหรับตอนนี้อยากจะไป hang out แบบกินข้าวแบบเต็ม max แล้วค่ะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วค่ะ ขอไปก่อนนะคะ Goodbye ค่ะ